สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พฤทธิ์ทองเพ็งจันทร์ สังกัดโรงพยาบาลท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช และช่วยราชการกองบริหารการสาธารณสุขครับ ในชุดความรู้ชุดนี้นะครับ เราจะพูดถึง 4 เรื่องที่สำคัญ โดยข้อแรกพูดถึงการแบ่งระดับหน่วยบริการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ข้อ 2 ภาพรวมการกระจายของโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และข้อ 3 ระบบให้คำปรึกษา และข้อ 4 ระบบสนับสนุนการส่งต่อครับ โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ถูกแบ่งออกเป็น 7 ระดับนะครับ ได้แก่ F3 F2 F1 M2 M1 S และ A ครับ ตามขนาดของโรงพยาบาลและศักยภาพของโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก F3 เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีจำนวนเตียง 30-60 เตียง อาจจะมีแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป หรือแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวรวม 1-2 คน มีห้องผ่าตัดเล็ก ห้องคลอด มีตึกที่ให้บริการผู้ป่วยใน และมีบริการผู้ป่วยนอกนะครับ อาจจะสามารถดูแลผู้ป่วยได้ แต่เป็นผู้ป่วยที่ไม่มีความซับซ้อน มีความจำเป็นที่จะต้องส่งต่อในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการรุนแรง หรือต้องการการรักษาในระดับที่สูงขึ้นครับ ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดนั้น โรงพยาบาลขนาด F3 สามารถให้การวินิจฉัยโดยแพทย์ รวมถึงการตรวจประเมินทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม และหากจำเป็นจะต้องส่งต่อก็สามารถส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมมากกว่าครับ โรงพยาบาลชุมชนขนาดกลาง F2 เป็นโรงพยาบาลขนาด 60-90 เตียง มีแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป หรือแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวจำนวน 2-5 คนครับ ไม่มีแพทย์เฉพาะทาง อาจจะมีห้องผ่าตัดขนาดเล็ก เป็นโรงพยาบาลซึ่งสามารถดูแลคนไข้โดยการสนับสนุนบริการระดับปฐมภูมิของแต่ละอำเภอครับ โรงพยาบาลขนาด F2 ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด เป็นโรงพยาบาลที่สามารถในการตรวจประเมินให้การวินิจฉัย และสามารถที่จะตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนการวินิจฉัย แต่อาจจะยังมีข้อจำกัด ไม่สามารถดูแลผู้ป่วยในระยะวิกฤตได้ อาจจะมีความจำเป็นครับในการที่จะต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการดูแลสูงกว่าครับ โรงพยาบาลขนาด F2 บางที่นะครับก็เป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและสารเสพติดในระยะเริ่มต้น โรงพยาบาลกลุ่มนี้สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้ โดยการ admit ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตยาเสพติด ไปนอนรวมกับผู้ป่วยทั่วไป เราเรียกเตียงผู้ป่วยลักษณะนี้ว่า Integrated Bed ครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลในระดับเบื้องต้น ที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้ก็คือโรงพยาบาลระดับ F2 ขึ้นไปครับ โรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ F1 เป็นโรงพยาบาลที่มีจำนวนเตียง 90-120 เตียง เป็นโรงพยาบาลที่มีแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป และแพทย์เฉพาะทางนะครับ มีสาขาที่จำเป็นได้แก่อายุรกรรม ศัลยกรรม สูตินรีเวชกรรม กุมารเวชกรรม ออร์โธปิดิก และวิสัญญีแพทย์ครับ เป็นสาขาที่มีอยู่เท่ากับสาขาที่มีในปัจจุบัน มีจำนวนแพทย์ 3-10 คน สามารถให้บริการในการผ่าตัด และสามารถสนับสนุนเครือข่ายบริการของระดับปฐมภูมิของแต่ละอำเภอได้ครับ ในแง่ของการให้บริการด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดนั้น โรงพยาบาลในระดับ F1 สามารถที่จะให้การ admit ผู้ป่วย สุขภาพจิตและยาเสพติดในระดับเบื้องต้น สามารถจะ admit ผู้ป่วยรวมกับผู้ป่วยอื่นในลักษณะที่เรียกว่า Integrated Bed หรือหากจำนวนผู้ป่วยมีจำนวนมากขึ้น ก็สามารถ admit และแยกโซนผู้ป่วย มานอนรวมอยู่ด้วยกัน เรียกลักษณะนี้ว่า corner ครับ โรงพยาบาลในระดับ F1 ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยวิกฤต สุขภาพจิตและยาเสพติดในระดับที่สูงขึ้น สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น เป็นเวลา 5-7 วันเลยครับ เพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลขนาดนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากกว่าในระดับ F2 ครับ โรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย M2 เป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดจำนวนเตียง 120 เตียงขึ้นไปนะครับ มีแพทย์เวชปฏิบัติ หรือแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว 3-5 คน และมีแพทย์เฉพาะทางครบทั้ง 6 สาขาครับ ได้แก่อายุรกรรม ศัลยกรรม สูตินรีเวชกรรม กุมารเวชกรรม ออร์โธปิดิก และวิสัญญีแพทย์ครับ แต่ละสาขาอย่างน้อย 2 ท่าน มีการบริการผู้ป่วยในห้องผ่าตัดห้องคลอด หอผู้ป่วยหนัก เพื่อการวินิจฉัยประกอบการรักษาก็จะมีแผนกรังสีวิทยาเพื่อช่วยในการที่จะดูแลผู้ป่วยครับ ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด โรงพยาบาลขนาด M2 ก็สามารถดูแลได้ตั้งแต่การมี Integrated Bed คือการ admit ผู้ป่วยรวมกับผู้ป่วยอื่น การแยกโซนผู้ป่วยหรือที่เรียกว่า corner รวมถึงบางโรงพยาบาลมีศักยภาพในการมีหอผู้ป่วยจิตเวชที่จะสามารถ admit ผู้ป่วยและดูแลผู้ป่วยได้ในระยะเวลา 10-14 วันครับ โรงพยาบาลในระดับนี้ก็จะช่วยในการ support โรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ซึ่งเป็นเครือข่ายให้สามารถที่จะส่งต่อผู้ป่วย เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้องครับ โรงพยาบาลทั่วไปขนาด M1 เป็นโรงพยาบาลที่มีความสามารถในการรองรับผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อน ต้องการความเชี่ยวชาญนะครับ ประกอบไปด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาหลัก และสาขารองที่มีความจำเป็น สามารถรับส่งต่อผู้ป่วยจากหน่วยบริการระดับทุติยภูมิ ในโรงพยาบาลทั่วไประดับ M1 นี้ ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด เป็นโรงพยาบาลที่มีความสามารถในการแอดมิดให้การดูแลผู้ป่วยที่มีความซับซ้อน อาจจะสามารถทำหัตถการบางอย่าง เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นจากอาการทางจิต และสามารถให้การถอนพิษผู้ป่วยได้นะครับ โรงพยาบาลทั่วไปขนาด M1 ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่มีความสามารถในการแอดมิดผู้ป่วย และให้การดูแลผู้ป่วยจิตเวชรวมถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาจากการใช้สารเสพติด สามารถที่จะแอดมิดผู้ป่วยได้ในทุกรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ Integrated Bed Corner รวมถึงหลายโรงพยาบาลก็มีหอผู้ป่วยในการให้บริการ สามารถแอดมิดผู้ป่วยได้ยาว 10-14 วัน สามารถให้การรักษาผู้ป่วยด้วยหัตถการที่มีความซับซ้อน เช่นการรักษาโดยการกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้า หรือเรียกว่า Electroconvulsive Therapy หรือตัวย่อคือ ECT ครับ โรงพยาบาลทั่วไปขนาด S เป็นโรงพยาบาล ระดับตติยภูมิรับส่งต่อผู้ป่วยระดับมาตรฐานครับ ขีดความสามารถสามารถรองรับผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อน ระดับเชี่ยวชาญเฉพาะ จึงประกอบไปด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งสาขาหลักและสาขารองครบทุกสาขา และสาขาย่อยบางสาขา ทั้งนี้โรงพยาบาลบางแห่งอาจจัดภารกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านแพทยศาสตร์ศึกษา โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ได้ครับ สามารถรองรับผู้ป่วยส่งต่อจากหน่วยบริการภายในจังหวัด โดยโรงพยาบาลขนาด S จะมีอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่งครับ ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด โรงพยาบาลทั่วไปขนาด S ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด เป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการแอดมิดผู้ป่วย และสามารถให้การดูแลโดยหัตถการที่มีความซับซ้อน เช่น การกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Electroconvulsive Therapy หรือตัวย่อคือ ECT ครับ เป็นโรงพยาบาลซึ่งสามารถรับส่งต่อจากโรงพยาบาลลูกข่ายในระดับที่ต่ำกว่า เพื่อจะให้การรักษาผู้ป่วยให้มีความถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นครับ โรงพยาบาลในขนาด S สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้ต่อเนื่องประมาณ 10-14 วันครับ โรงพยาบาลศูนย์ระดับ A เป็นโรงพยาบาลที่รับส่งต่อผู้ป่วยระดับสูง ให้ความสามารถในการดูแลผู้ป่วยในทุกเขตสุขภาพ ขีดความสามารถจะรองรับผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาที่มีความยุ่งยากซับซ้อนในระดับที่เชี่ยวชาญ และใช้เทคโนโลยีขั้นสูง มีราคาแพงนะครับ มีภารกิจด้านแพทยศาสตร์ศึกษาและงานวิจัยทางการแพทย์ จึงเป็นโรงพยาบาลที่ประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งสาขาหลักและสาขารอง รวมถึงสาขาย่อยอื่นๆ ตามความจำเป็นนะครับ โรงพยาบาลระดับ A บางแห่งถูกกำหนดเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะใน 5 สาขาหลักครับ คือสาขาโรคหัวใจ โรคมะเร็ง สาขาอุบัติเหตุและฉุกเฉิน สาขาทารกแรกเกิด สาขารับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ โรงพยาบาลในระดับ A สามารถรองรับผู้ป่วยส่งต่อจากระดับตติยภูมิ ภายในเขตสุขภาพเดียวกัน และเขตสุขภาพใกล้เคียง ในแง่ของการดูแลผู้ป่วยด้านวิกฤตสุขภาพจิตและยาเสพติด โรงพยาบาลในระดับ A จะมีหอผู้ป่วยจิตเวชครับ ซึ่งสามารถให้การดูแลผู้ป่วยที่มีความซับซ้อน หรือผู้ป่วยที่อาจจะจำเป็นต้องการการรักษาหรือหัตถการที่มีความซับซ้อนครับ เช่นการรักษาโดยการใช้การกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้า หรือ Electroconvulsive Therapy ที่ย่อว่า ECT ครับ ภาพรวมการกระจายตัวของโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าเขตสุขภาพคงเป็นสิ่งหนึ่งที่แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป คงมีความสับสนงงงวยนะครับว่าเขตสุขภาพคืออะไร การกระจายตัวของโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้น จะเป็นระดับ F3 F2 F1 M2 M1 S และ A ในแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะมีการกระจายตัวในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ เป็นไปตามบริบท เป็นไปตามพื้นเพของพื้นที่นั้นๆนะครับ การจัดบริการในประเทศไทยจึงมีการแบ่งเรื่องของเขตสุขภาพออกมาเป็น 12 เขตสุขภาพ บวกกับกรุงเทพมหานครเป็นอีก1เขตสุขภาพ เราเรียก 12 บวก 1 นะครับ โดยในเขตสุขภาพก็จะมีกระบวนการหรือเครือข่ายในการส่งต่อ โดยอาจจะมีการสร้างมาตรฐานที่ใช้ในการส่งต่อผู้ป่วย ซึ่งมาตรฐานในการส่งต่อผู้ป่วยนี้จะถูกเขียนกำกับไว้ในสิ่งที่เรียกว่า Service Plan นะครับ เพื่อช่วยให้แนวทางในการส่งต่อในแต่ละเขตนั้นมีความราบรื่นขึ้น และก็สามารถที่จะส่งต่อผู้ป่วย โดยมีการกำหนดมาตรฐาน เช่น ลักษณะของอาการ รวมถึงความต้องการในการรักษาของผู้ป่วย โดยมีการกำหนดลักษณะของตัวผู้ป่วยไว้ ให้สอดคล้องกันกับศักยภาพ เช่น บางเขตสุขภาพอาจจะมีโรงพยาบาล สังกัดกรมการแพทย์ ก็จะมี Service Plan ซึ่งจะเขียนไว้เพื่อให้สามารถส่งต่อจากผู้ป่วยที่มีความจำเป็นในการดูแลปัญหาด้านยาเสพติดส่งต่อไปยังกรมการแพทย์ได้ ส่วนในเขตสุขภาพที่ไม่มีบริการของกรมการแพทย์ หรือกรมสุขภาพจิต ก็อาจจะจำเป็นในการที่ Service Plan จะเขียนแนวทางในการส่งต่อเพื่อใช้บริการของเขตสุขภาพใกล้เคียงนะครับ ในแต่ละเขตสุขภาพนะครับก็จะมีโรงพยาบาลซึ่งช่วยสนับสนุนในการส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดนะครับ โดยเขตสุขภาพที่ 1 ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้ และแก่โรงพยาบาลลำปาง โรงพยาบาลน่าน โรงพยาบาลฝั่งกรมการแพทย์ เป็นโรงพยาบาลธัญลักษณ์เชียงใหม่ และโรงพยาบาลธัญลักษณ์แม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต ได้แก่โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ ในเขตสุขภาพที่ 2 โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่สามารถรับส่งต่อผู้ป่วยได้ คือโรงพยาบาลแม่สอด อุตรดิตถ์ โรงพยาบาลกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญลักษณ์เชียงใหม่ และโรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนะครับ ในเขตสุขภาพที่ 3 นะครับ โรงพยาบาลที่ช่วยในการรับส่งต่อ ในส่วนของกรมการแพทย์และกรมสุขภาพจิต คือสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนี หรือสบยชนะครับ โรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 4 มีโรงพยาบาลที่รับส่งต่อ ในส่วนของกรมการแพทย์คือสบยชนะครับ และส่วนของกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลศรีธัญญาครับ เขตสุขภาพที่ 5 โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่รับส่งต่อ คือโรงพยาบาลราชบุรี และสังกัดกรมการแพทย์คือสบยช และโรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต คือสถาบันกัลยาราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 6 นะครับ โรงพยาบาลที่ช่วยรับการส่งต่อในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลชลบุรี โรงพยาบาลพระปกเกล้า ในส่วนของกรมการแพทย์คือสบยชครับ และกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 7 โรงพยาบาลในส่วนสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ในส่วนโรงพยาบาลกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญลักษณ์ขอนแก่นครับ และโรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลขอนแก่นราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 8 โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลอุดรธานี โรงพยาบาลสกลนคร ในส่วนของกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานี ส่วนโรงพยาบาลในส่วนกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์และโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 9 โรงพยาบาลที่รับส่งต่อในส่วนสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลชัยภูมิ และโรงพยาบาลสุรินทร์ ในส่วนของโรงพยาบาลกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญลักษณ์แม่ฮ่องสอน ส่วนโรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ครับ ในเขตสุขภาพที่ 10 โรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลมุกดาหาร โรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญลักษณ์ขอนแก่น และโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ ในเขตสุขภาพที่ 11 โรงพยาบาลที่รับส่งต่อ ในส่วนสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และโรงพยาบาลท่าศาลา โรงพยาบาลในส่วนกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญลักษณ์สงขลา และโรงพยาบาลในส่วนกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลสวนสรานรมครับ ในเขตสุขภาพที่ 12 โรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือโรงพยาบาลปัตตานี โรงพยาบาลยะลา ในส่วนโรงพยาบาลกรมการแพทย์ คือโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี และโรงพยาบาลในสังกัดกรมสุขภาพจิต คือโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ครับ ระบบให้คำปรึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีระบบการให้คำปรึกษาเพื่อช่วยในการบริหารจัดการในระดับของเขตสุขภาพ โดยมีการแต่งตั้งผู้มีความรู้ความสามารถในการให้คำปรึกษาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดและฟื้นฟูยาเสพติด โดยคณะกรรมการกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่า supervisor ครับ เป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านยาเสพติดและสุขภาพจิตในแต่ละเขตสุขภาพ โดย supervisor จะถูกกำหนดบทบาทและหน้าที่ไว้ดังนี้ครับ สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดภายในเขตสุขภาพ สามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาและวางแผนร่วมกับทีมภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานภายในเขตสุขภาพ เพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ จัดทำข้อเสนอทิศทางการดำเนินงานตามแนวนโยบาย ด้านยาเสพติดและจิตเวชแก่คณะกรรมการบริการสุขภาพหรือ Service Plan สาขาสุขภาพจิตและสารเสพติด เพื่อสนองต่อผู้บริหารกำหนดเป็นนโยบาย ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และช่วยในการพัฒนาความรู้ เพิ่มความสามารถให้กับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ให้เกิดความก้าวหน้า และลดการเกิดปัญหา burnout ครับ ระบบสนับสนุนการส่งต่อ จากข้อมูลการส่งต่อผู้ป่วยในช่วงปีพุทธศักราช 2561 62 และ 63 เราพบข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้นะครับว่า ผู้ป่วยยังมีความจำเป็นที่จะต้องส่งต่อจากโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ไปสู่โรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ และโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิต ในแต่ละเขตสุขภาพนั้น โรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิต และกรมการแพทย์ไม่ได้มีอยู่ในทุกเขตนะครับ จากข้อมูลและการวิเคราะห์เราพบว่า ในเขตสุขภาพที่มีบริการ ด้านยาเสพติดและสุขภาพจิต ในเขตที่มีโรงพยาบาลกรมสุขภาพจิต และกรมการแพทย์ จะมีอัตราการส่งต่อผู้ป่วยสูงกว่าในเขตที่ไม่มีบริการนะครับ เป็นข้อมูลที่สะท้อนให้เราเห็นนะครับว่า ในเขตสุขภาพที่มีทรัพยากรในการสนับสนุนให้เกิดกระบวนการในการรักษาผู้ป่วย สามารถส่งผู้ป่วยไป admit เพื่อรับการรักษาได้ จะมีอัตราการ admit และการเข้าถึงบริการที่มากกว่า เป็นตัวผลักดันให้เกิดการเปิดบริการด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดต่อในอนาคตครับ และในปัจจุบันนะครับก็ยังมีกระบวนการให้คำแนะนำและการให้คำปรึกษาผ่านระบบทางไกลที่เราเรียกว่า telemedicine หรือทางด้านสุขภาพจิตเวชอาจจะเรียกว่า telepsychiatry นะครับ โดยปัจจุบันทำให้จิตแพทย์และผู้ป่วยรวมถึงแพทย์และจิตแพทย์ สามารถให้การปรึกษากันได้รวดเร็วมากขึ้น สามารถจะให้การวินิจฉัยรวมถึงส่งต่อข้อมูลที่มีความจำเป็น เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีที่สุดนะครับ